อยากจะบอกว่า กล่อง
Give me your, give me your, give me your attention, baby.
พรีเมียมมากดูสวยดูหรูมาก สวัสดีค่ะ JuneOxzy ค่ะ พบกับรายการเล่นเกม Dealbreaker ค่ะ รายการที่เราจะพาทุกคนไปแกะกล่องลองของเล่น เปิดโชว์ gadget ต่างๆ อีกมากมายค่ะ ใครที่ชื่นชอบอุปกรณ์ ไอ ที สินค้าเทคโนโลยี แล้วก็ gaming gear ต่างๆนะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เพราะเราจะพาคุณไปดูและเจาะลึกกับอุปกรณ์ชิ้นนั้นว่า เหตุใดควรซื้อเหตุใดไม่ควรซื้อ แล้วเจ้า gadget เนี้ยเราควรจะควักเงินในกระเป๋าออกมาซื้อหรือเปล่า อ่า วันนี้เรามากับแว่น Ophtus วันนี้จุงมีสอง รุ่นให้ผู้ชมได้เลือก เรามีรุ่น Zero กับรุ่น Night Hawk นะคะ อยากจะบอกว่า กล่อง พรีเมียมมากดูสวยดูหรูมาก อุ้ยออกมาในแบบสีดำ ดำม่วง ม่วงฟ้าฟ้าแบบดูแบบ ทันสมัยใช้ได้ อ่า นี่ข้างในของมัน เฮ้ย ถือว่าแพ็คมาสวยมาก อ่า เปิดมาก็จะมี แว่น อ่า โอ้โห บอกได้เลยว่า สวยมาก การดีไซน์ก็ ดี อุ๊ย ทำไมขานิ่มจังอะ นิ่มมาก งอได้ด้วย อุ๊ย กลัวหักจังอะ อยากลองใส่แล้วอะ อ่า อันนี้คือเจ้ารุ่น Zero อ่า ทุกคน แต่ทีนี้จูนแกะรุ่น Night Hawk ให้ทุกคนดูดีกว่า อันนี้คือเจ้ารุ่น Zero ขาค่อนข้างนิ่ม นิ่มมาก แล้วแบบไม่หักแน่นอน รู้สึกเบา เบามาก แบบ นี่แว่นเหรอเนี่ย ปกติแว่นมันต้องรู้สึกหนักอะ แต่นี่รู้สึกแบบเบาอะ แบบเหมือนไม่มีน้ำหนักอะ เบามาก อ่ะเดี๋ยวเก็บก่อน อีกตัวหนึ่งนี่บอกเลยว่าทรงเหมือนสปอร์ตหน่อยนิดนึง แบบออกไปวิ่งหรือไม่ก็ปั่นจักรยาน รูปทรงด้วยแหละ แบบดูแบบ แนวออกกำลังกาย อ่านี่รุ่น Night Hawk ขาก็นิ่มเหมือนเดิม แต่ไม่ได้นิ่มเท่ากับตัวรุ่น Zero งอได้ หักได้ ขยายได้ เฮ้ย เอาเรื่อง อ่ะจุนขอลองใส่หน่อยนะคะ รู้สึกว่าใส่แล้วแบบ รู้สึกว่าพี่ตากล้องแบบตัวใหญ่มากยิ่งขึ้นอะ รู้สึกว่าสบายตา จากที่แบบว่าเราแสบตาจากแสงแล้วพอเราใส่รู้สึกเอ้ยสบายตามากเลยอะ ไม่รู้สึกเจ็บหู เดี๋ยวจูนขอลองบีบหน่อยแบบ เวลาเราใส่หูครอบใช่ไหม เวลาแบบเราใส่ headset headset อะแล้วเราแบบอยู่ในนานๆนะ ปกติเวลาเราใส่แว่นเล่นเกมอะมันจะเจ็บตรงเนี้ย เจ็บตรงคล้ายๆแบบแถวๆปีกหูอะเพราะมันเหมือนเป็นแรงที่แบบกดอะเดี๋ยวจูนขอลองบีบหน่อย เพราะว่าจูนอยากรู้ว่า มัน จะเจ็บหรือไม่เจ็บ อุ้ยไม่เจ็บเลย แล้วก็ไม่ได้ยินอะไรด้วย <laughs> อุ้ย ดีอ่ะปกติจูนจะใส่แว่น stream แล้วจูนจะพบปัญหาตรงที่ว่าแบบ คือเวลาเราใส่ headset แล้วเราใส่แว่นอะแล้วเราแบบต้องอยู่กับหน้าจอคอมอะแบบเป็นเวลานานแล้วแบบจอสีฟ้า แสงฟ้ามันแบบส่งผลกระทบที่ดวงตาจูนแล้วทำให้จูนรู้สึกแบบมีการเหนื่อยล้า แล้วแบบต้องหาน้ำตาเทียมอะมาหยอดตาตลอดเวลาแต่รู้สึกว่าเอ้ยแว่นตัวเนี้ยค่อนข้างตัดแสงได้ดีมาก แต่ เจ้าเลนส์ตัวของรุ่น Zero อะสามารถตัดตัดแบบเป็นค่าสายตาได้ แต่ถ้าเป็นรุ่น Night Nighthawk อะไม่สามารถตัดเป็นค่าสายตาได้ ซึ่งจะว่าใครที่สายตาสั้นอะสามารถสั่งได้นะคะ สั่งไปแบบอุ๊ยข้างหนึ่งสายตาสั้นข้างหนึ่งสายตายาวก็ได้ แต่วันนี้เรามาทั้งสองรุ่นวันนี้เราเอามาเป็นเลนส์ RetinaXAmber หมดเลยทั้งสองรุ่น แต่ มันมีอีกเลนส์หนึ่งก็คือ RetinaX แต่วันนี้เราไม่ได้เอามาด้วย น่าเสียดายนิดนึง แต่บอกแล้ว มีคุณสมบัติมันเหมือนกันมากเลย แค่มีความแตกต่างตรงที่ว่า ถ้าคุณใช้คอมพิวเตอร์แบบนานๆ หรือต้องอยู่กับหน้าจอนานๆ พิมพ์งานนานๆ จูนก็จะรู้สึกว่า เหมาะกับ RetinaXAmber มากกว่า อ่าเรามาดูกันที่เหตุผลที่ควรซื้อนะคะ จูนจะแนะนำเลยว่าถ้าคุณเป็นคนที่ต้อง stream เกม หรือต้องแบบอยู่กับหน้าจอนานๆ หรือต้องแบบ ใช้ อะไรที่มีแสงสีฟ้าที่แบบต้องใช้เกี่ยวกับดวงตานะคะ จูนบอกเลย จูนแนะนำให้ซื้อด้วยตัวเนี้ย แล้วถ้าใครที่แบบว่าชอบ แว่นที่แบบน้ำหนักเบา พกพาสะดวก กระทัดรัด ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นด้วย ใส่แล้วไม่เจ็บหู แน่นอน ตัวนี้ตอบโจทย์ แล้วถ้าใครที่แบบเป็นประเภทที่ชอบใส่หูฟังแบบ เราต้องแบบใส่แว่นไปด้วย ตัวเนี้ยตอบโจทย์ที่สุด เพราะว่าค่อนข้างบาง ยืดหยุ่น เล็ก ไม่เจ็บ ไม่หนัก เบา รู้สึกแบบกดเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บ นี่ขนาดจูนกดแล้วกดอีกนะเนี่ย ไม่รู้สึกเจ็บเลยอะ แบบใส่สบายมาก อ่ะ ข้อเหตุผลที่ไม่ควรซื้อเลยนะตัวเนี้ย ด้วยด้วยความที่เลนส์มันค่อนข้างสีเหลืองอะ เหลืองแบบเหลืองอะ แบบ มองอะไรก็เป็นสีเหลือง ถามว่าเห็นสีปกติไหมเห็น แต่แบบ ก็ยังเหลืองอยู่ดี ก็จะไม่แนะนำไม่ตอบไม่ตอบโจทย์สำหรับคนไม่ชอบเลนส์สีเหลือง แล้วก็ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับหน้าจอคอม หรือแบบไม่ได้ใช้ชีวิตประจำวันที่แบบว่าเป็นแบบออฟฟิศ หรือทำงาน ที่อยู่กับแสงค่อนข้างเยอะก็จะไม่ตอบโจทย์เหมือนกันตัวนี้ เพราะว่ามัน เหมาะมันทำออกแบบมาเพื่อคนที่แบบว่าต้องอยู่กับหน้าจอคอมแบบนานๆหลายๆชั่วโมง หรือต้องแบบดูโทรศัพท์แสงไฟอะไรอย่างนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งแล้วตัวเนี้ย ถ้าคุณอยากจะแบบออกไปข้างนอก หรือใส่แบบเป็น everyday อย่างเงี้ย จูว่าไม่ตอบไม่ตอบโจทย์ตรงที่ว่ามันไม่ใช่แว่นกันแดด แล้วมันไม่ได้เป็นแว่นที่แบบว่าช่วย เรื่องกันแสงจากแสงแดดจาก ยู วี ตัวเนี้ยไม่ตอบโจทย์มันเหมาะกับแบบอยู่แค่แบบหน้าจอคอมหรือแบบดูโทรทัศน์ หรือแบบเลื่อนดูโทรศัพท์มากกว่าค่ะ ตัวเนี้ยอยากให้ทุกคนได้ไปลองจับและลองใส่ดูว่ามันสบายมากจริงๆ มันนิ่ม มันรู้สึกแบบสบายตา แบบรู้สึกแบบ ไม่ล้ากับดวงตาด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่สายตาสั้นสายตายาวแล้วรู้สึกแบบว่าเฮ้ยอยากได้แว่นกรองแสงดีๆสักหนึ่งตัวที่แบบว่ามีค่าสายตา จูนแนะนำเลยค่ะ Ophtus ตอบโจทย์ ถูกใจ Dealbreaker คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ ตามลิงก์นี้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะพูดคุยกับจูนนะคะ จูน stream ในแพลตฟอร์ม Twitch สะกดว่า J U N E O X Z Y สำหรับวันนี้นะ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน